สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ความในใจจากเขาบอกผ่านไพ่ถึงคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Mermaid Tarot และ Alice the Wonderland Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบแปด แปดสิบเอ็ด สี่สิบ สี่สิบสอง และยี่สิบสี่ วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ เดี๋ยวแม่หมอขอสับไพ่ Oracle เลยทีเดียวนะ เพื่อการอ่านคำทำนายที่ราบรื่น อ่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ แม่หมอจะอ่านไพ่โดยการแทนตัวเองว่าเรา เรียกคุณว่าเธอ นะประหนึ่งว่าเขาเนี่ย มาพูดมาบอกมาสื่อสารกับคุณตรงหน้า Random for you ความในใจจากเขาบอกผ่านไพ่ถึงคุณ ช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัว เราใช้ความคิดกับตัวเองอย่างหนัก ทบทวนเรื่องราว ทบทวนทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรา เราทบทวนอย่างมีสติ จนเรามั่นใจว่าเราได้คำตอบแล้ว ว่าเธอคือคนที่ใช่ ว่าเรารักเธอจริงๆ ในสถานการณ์ที่เราสองคนห่างเหินห่างไกลกัน ไม่เคยมีวันไหนที่เราหยุดคิดเรื่องของเธอ หลายครั้งเราพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้นิสัยเราเปลี่ยนแปลงไป เราศึกษาธรรมะด้วยนะ เธออาจจะไม่เคยคิดว่าเราสนใจเรื่องพวกนี้ด้วย เราทำบุญบ่อยขึ้น เราฟังธรรมะ เราว่าเราใจเย็นขึ้นมากเลยอะ เรามีความคิดสติปัญญาที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนเราใช้แต่อารมณ์ ไม่พอใจอะไรก็เงียบไป ไม่เคยทำอะไรให้เธอสบายใจเลยสักอย่าง พลังงานของเราวันนี้ดีขึ้นมาก เราได้มองเห็นเหตุการณ์ในอดีตที่เราทำกับเธอ เราไม่น่ารักสุดๆเลยอะ เราทำผิดกับเธอหลายอย่าง และพูดไม่ดีกับเธอหลายอย่างเลย วันนี้เราเติบโต เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก เราใช้เหตุและผลมากกว่าการใช้อารมณ์ เราคิดว่าเราพร้อมแล้วอะ ที่จะจริงจังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรารักเธอ เราไม่กล้าที่จะบอกเธอ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่แน่ใจ เราไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจคือความรักหรือเปล่า เราอาจจะแค่หลง เราอาจจะแค่เห่อความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงแรก แต่เวลายาวนานผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราสองคน เรายิ่งคิดถึงเธอมากขึ้นทุกวัน เรายิ่งรู้สึกผูกพัน เป็นพันธนาการที่ไม่อาจจะตัดขาดเธอได้ เรามั่นใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับหัวใจของเราคือความรัก ตลอดเวลาที่เรารู้จักกัน จริงๆตั้งแต่แรกเราก็ไม่เคยมองว่าเธอเป็นแค่เพื่อนนะ เราก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนพิเศษ เป็นคนรัก เป็นคู่รัก เพียงแต่เราไม่เคยพูด ไม่เคยสื่อสาร ไม่เคยพูดให้ชัดเจนให้เธอรู้ว่าเธอเป็นแฟนเรา เป็นคนรักของเรา เราสองคนมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกันมากๆ ทำให้เรายิ่งเครียด คิดมากในช่วงแรก ว่าเราสองคนจะไปกันรอดหรือเปล่า แต่สุดท้ายเราเชื่อนะ ถ้าเราสองคนมีใจที่หนักแน่นมั่นคงในรัก ไม่ว่าความแตกต่างห่างไกลใด ทุกอย่างจะปรับเปลี่ยนปรับจูนกันได้ พลังงานเราสองคนจะสมดุลกันได้ เรารู้สึกว่าเราสองคนผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง รู้สึกเหมือนพลังงานเราสองคนเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เวลาเรามองเธออะ เหมือนเรามองเห็นกระจกเงาที่สะท้อนตัวเอง นิสัยบางอย่างในตัวเธอก็เหมือนเรามากๆ และเราก็รู้สึกว่าเราคุ้นเคย เวลาที่ห่างไกล คิดถึงเธออย่างเจ็บปวด อย่างที่เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร ความรักที่ก่อเกิดขึ้นในหัวใจของเรา สะสมมาเป็นเวลายาวนาน จนตอนเนี้ย รักล้นใจ เราไม่อาจที่จะนิ่งเงียบเฉย ไม่อาจที่จะกอดเก็บความรู้สึกรักเอาไว้ภายในใจได้อีกแล้ว เราจะสื่อสารให้เธอรู้ เราจะเข้ามาขยับขยับความสัมพันธ์ เราจะให้สถานภาพความเป็นที่รัก เราจริงจังมากๆนะ วันนี้เราพร้อมทุกอย่างเลย พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีของเธอแล้ว ถ้าเราจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับเธออย่างจริงจัง เรายังจะมีโอกาสไหม เรารู้ว่าที่เธอนิ่งเงียบไป ไม่ทักทายไม่ติดต่อสื่อสาร และในสื่อโซเชียล ก็มีการบล็อกเรา เราเข้าใจเธอดีและไม่เคยโกรธเธอเลย ก็สมควรแล้วแหละ กับเหตุการณ์ที่เราทำให้เธอเสียใจตั้งหลายเรื่อง เหตุการณ์ที่เราพูดไม่คิด เงียบเงียบหายหายผุบผุบโผล่โผล่ เธอได้แต่รอคอยเรา รอแล้วรอเล่า บางครั้งรอเก้อ เธอก็คงเหนื่อยกับเรามากเลยใช่ไหม เหนื่อยกับการทำงานในความสัมพันธ์ โดยที่ไม่เคยได้รับอะไรตอบแทนกลับคืน ในสถานการณ์ที่เธอนิ่งเงียบไปแบบนี้ เราว่าก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ว่าความรู้สึกของเราเวลาที่ชีวิตไม่มีเธอ มันเป็นยังไง แล้วเราก็ได้คำตอบแล้วแหละ ว่าเราอยู่ไม่ได้ เราอยู่ไม่ไหว เราจะไม่นิ่งเงียบไม่หายไปอีกแล้ว เธออาจจะมองเห็นว่าเราอยู่ได้สบายดี มีเพื่อน มีสังคม ทำงานนู่นนี่ไปนู่นไปนี่ตลอด แต่เราจะบอกความจริงให้นะ ทุกครั้งเวลาที่เราอยู่คนเดียว บางครั้งเราก็ร้องไห้ เพราะคิดเรื่องของเธอ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอมาก ไม่อยากจะพูดคุยกับใคร คิดวนเวียนแต่เรื่องของเธอไม่รู้จบ คิดแล้วก็เจ็บปวด รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกกลัวว่าจะสูญเสียเธอไปแล้วจริงๆ เหตุการณ์ครั้งล่าสุด ที่เราทำร้ายเธอ ที่เราโกหกเธอ ที่เราทำให้เธอเสียความรู้สึก เหตุการณ์วันนั้นน่ะ เป็นภาพจำที่เราไม่อาจลืมได้เลย เรามันแย่มากๆ ทำให้คนที่จริงใจ คนที่รักเรา ต้องเสียใจอยู่ซ้ำๆ เราจริงจังนะ เราไม่ได้ต้องการแค่เข้ามาขอโทษ เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ และวันนี้เราก็เป็นคนใหม่แล้ว เราเปลี่ยนแปลงข้อเสียของตัวเองได้มาก เราพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่จะทำให้เธอมีความสุข เราขอโอกาสได้ไหม เราอยากให้เธอพิสูจน์ว่าความรักที่เราพูดเป็นความจริง เธอจะรับรู้และสัมผัสได้ถึงความมั่นคงจริงจัง เราคิดไปไกลมากเลยนะ อยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะเป็นคนที่เคียงข้างเธอ เป็นคู่ชีวิตเธอ อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ที่เราบอกเธอว่าวันนี้เราพร้อมมากๆ เพราะเหตุการณ์ในอดีต ที่เราเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราก็มีปัญหาหลายอย่าง ในเรื่องการเงิน หน้าที่การงาน เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่มั่นคง ถ้าเราตัดสินใจจะมีคู่ เราก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญ ก็วันนั้นเรายังไม่พร้อมอะเรายังมีเงินไม่มากพอ แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนทำไปในเรื่องการเงิน งอกเงยออกดอกออกผล เราไม่มีหนี้สินแล้วนะ เรามีเงินเก็บก้อนใหญ่ เราพร้อมที่จะลงทุนกับเธอ เราหมายถึงซื้อบ้าน ซื้อรถคันใหญ่กว่าเดิม ที่จะรองรับลูกเราในอนาคต เราพร้อมที่จะดูแลเธอ พร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะเปย์ ความรู้สึกของเราวันนี้ เรามั่นใจสุดๆเลย ว่าเราสามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของเธอได้ ว่าเราสามารถให้ความรักที่มั่นคงกับหัวใจ ให้การเงินที่มั่นคงกับเธอได้ เธอเคยรู้สึกเหมือนเราบ้างไหมอ่ะ เรารู้สึกว่าเราสองคน พบเจอกันเพราะพรหมลิขิต โชคชะตาจัดสรรให้เราได้เจอกัน ได้มารักกัน แม้เราอยู่ห่างไกลกัน ความรักระยะทางไกลที่เราไม่เคยคิดเลย ว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว และเราก็ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เลยว่าเราสองคนเป็นคู่แท้กัน ความห่างไกลไม่อาจมีผลกับหัวใจที่มีแต่ความรักความมั่นคง แม้เราสองคนจะมีความแตกต่างกันมากมาย แต่เราก็ไม่กลัว เราพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวในทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ความรักของเราสองคนได้พัฒนาต่อไป เรารู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเจอ จนบางครั้งเราก็ไม่เชื่อตัวเองว่าความรักที่เรามีต่อเธอเนี่ย เป็นความรักจริงๆหรือเปล่า เราจึงได้ถอยพลังงานไปทบทวนหัวใจตัวเองอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะทบทวนเท่าไหร่ ก็ยิ่งมั่นใจว่าสิ่งนี้คือความรัก เธอกับเราอ่ะเป็นคู่แท้กัน พลังงานของจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารให้เรารู้ ว่าเราเชื่อใจไว้ใจเธอได้ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเป็นคนนำพาและส่งเธอมาให้เรา ให้เราเชื่อว่าเราปลอดภัยที่จะรักเธอ เธอจะให้ความรักที่ดี เธอจะให้ความรักที่เท่าเทียม ความรักของเราสองคนน่ะ น่าจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันเกี่ยวโยงมาตั้งแต่อดีตชาติ เราสองคนอาจจะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน หรือไม่ก็เคยเป็นคู่กันมาแล้วก็ได้นะ เพราะเรารู้สึกคุ้นเคยกับเธอมากๆ รู้สึกว่าเธอเหมือนบ้านอันอบอุ่น ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ทำให้เรามั่นใจมากๆ ว่าเราจะไม่มีวันเสียใจ ถ้าหากว่าเรารักเธอ รู้ปะตอนเนี้ย ที่เธอนิ่งเงียบไปอ่ะ เราอะเครียดคิดมาก เรานอนไม่หลับเลย บางวันกลับมาจากที่ทำงาน เราก็ดื่มเบียร์ดื่มไวน์ ให้เราเมาแล้วก็หลับไป เธออะคือเหตุผลที่ทำให้เราไม่หลับไม่นอน บางวันก็ไม่ได้กินข้าว กินแต่ไวน์ กินแต่เบียร์จนปวดท้องไปหมด ร่างกายเราทรุดโทรม หน้าเราโทรมมากเลยตอนเนี้ย ถ้าเธอยังมีใจ ถ้าเธอยังให้โอกาสเรา ส่งสัญญาณบอกให้เรารู้ได้ไหมอ่ะ เราจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต เราจะได้กล้าที่จะกลับไป พูดคุยเคลียร์ใจขอโอกาสเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับเธอ วันนี้เธอดูดีขึ้นมาก เธอดูเข้มแข็งมากเลย ดูเธอไม่เป็นอะไร ไม่เห็นเธอจะทุกข์ใจ ไม่เห็นเธอจะมีอาการอะไรในวันที่ชีวิตไม่มีเรา เรายังสำคัญกับชีวิตเธอมั่งไหม เราเห็นเธอทำแต่งงาน อยู่บ้านกับครอบครัว ไปกับเพื่อนสนิท ชีวิตเธอมีแต่คนรายล้อมรอบตัว เอาเราไว้ตรงไหนอะ สนใจเราบ้างหรือเปล่า เราอะน้อยใจ เราอะเสียใจมาก เรารู้ว่าเราผิด เราผิดทุกอย่างอะ แต่ถ้าคนผิดแล้วคิดได้สำนึกได้ เราก็อยากที่จะสมหวังและมีความสุขในความรักบ้าง เธอจะลงโทษเราแบบไหนก็ได้ เธอจะว่าเรายังไงก็ได้เรายอม ขอเพียงเธออย่านิ่งเงียบ อย่าห่างไกลเราไปแบบนี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน เธอรู้ไหมว่าเราทรมานมากแค่ไหน ความเจ็บปวดของเราอ่ะเหมือนตายทั้งเป็น เราทนไม่ไหวละ เราอยากที่จะจบสิ้นปัญหาและความรู้สึกทุกข์ทรมานแบบนี้ เราจะกลับไปขอโอกาสเธอ เราไม่กลัวละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรื่องนี้ต้องจบ เรื่องนี้จะต้องรู้คำตอบและทางออกที่ชัดเจน เรารักเธอมากจริงๆนะ เราอยากให้เธอเป็นคู่ชีวิต เป็นครอบครัวกับเรา อยากให้เธออยู่เคียงข้างเราจนวันสุดท้ายของชีวิต วันนี้เราพร้อมที่จะชัดเจนมากๆ ทุกคำพูดทุกการกระทำจากเรา เธอเชื่อใจ เธอมั่นใจได้เลย เราใช้เวลาทบทวนมาเนิ่นนาน เหตุการณ์ในอดีต พลังงานในอดีต คนที่โลเลสับสนสงสัย พูดอะไรแล้วก็ผิดสัญญารักษาคำพูดไม่ได้ มีตัวเลือกมีคนคุยเข้ามา ก็ไม่คิดจะตัดใคร พลังงานแบบนั้นไม่มีแล้วนะ วันนี้หัวใจของเราหนักแน่นมั่นคงและซื่อตรงกับเธอเพียงผู้เดียว เธอมีค่ามากๆกับหัวใจของเรา ตลอดชีวิตเนี้ย ถ้าเราสูญเสียเธอไปอ่ะ เราก็ไม่มีทางที่จะหาใครได้ดีเท่าเธอแล้ว เธอทั้งสวยถูกใจตรงสเปค นิสัยก็ดี ทำงานก็เก่ง หาเงินก็เก่ง โอ้ เราทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ย โชคดีจังเลย ที่มีคนดีๆอย่างเธอมารักเราอ่ะ เราอยากที่จะตอบแทน ความรักความดีที่เธอเคยทำให้เรา เราอยากจะดูแลเธอบ้าง เราอยากที่จะทำให้เธอมีความสุข ทำให้เธอได้รับรู้ถึงความรู้สึกของการเป็นผู้รับบ้าง ตัวเธอมีค่ากับเรามากนะ เราไม่มีทางที่จะปล่อยเธอให้หลุดมือ สถานการณ์ทุกอย่างจากวันนี้จะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราพร้อมจะ take action แล้ว นิ่งไม่ไหวแล้ว และเราจะเข้าหาเธอแบบจู่โจมเลยนะ เข้าหาอย่างไว เตรียมตัวรับมือให้ดี เตรียมหัวใจเอาไว้ด้วยล่ะ เราจะทำทุกอย่างให้เธอตกหลุมรักเราให้ได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเธอยังไม่อยากให้อภัยเรา ถ้าเธอยังไม่อยากคุยกับเรา เราจะไม่ย่อท้อ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะทำให้เธอได้เห็นถึงความตั้งใจจริง ว่าเราอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ ทุกอย่างที่เราทำกับเธอหนักหนาสาหัส ความเจ็บปวดของเธอ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องชดใช้ด้วยวิธีไหน ที่จะทำให้เธอให้อภัยเราได้ ขอเพียงเธอบอกมา เรายินดีที่จะชดเชยชดใช้ ยินดีที่จะเยียวยาหัวใจเธอทุกอย่าง เยียวยาความเจ็บปวดจากการกระทำของเรา เราเก็บเงินส่วนหนึ่ง เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เก็บเงินเอาไว้เพื่อสร้างอนาคตกับเธอ ความรู้สึกของเราวันนี้ ถ้าเธอพร้อม ถ้าเธอยอมให้โอกาสเรา เราสามารถแต่งงานกับเธอได้ทันที เราสามารถที่จะดูแลเธออย่างสุขสบายไม่ให้อายใคร เราอยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเธอ เธอพอที่จะเปิดหัวใจ ที่จะดูเราอีกครั้งได้ไหม เราจะทำให้เธอเห็น ว่าเรามีทุกอย่างอย่างที่เราพูด เราไม่ได้โกหก เราไม่ได้ขี้คุย วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆ เราตื่นรู้แล้ว เราทำงานเก่งขึ้น เราหาเงินได้เก่งขึ้น เราเก็บเงินได้เก่งขึ้น แล้วเราก็รู้จักที่จะสื่อสารเรื่องความรัก ก็อยากจะทำให้เก่งขึ้นน่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทำกับใครอ่ะ เธอก็ให้โอกาสเราสิ เธอจะได้พิสูจน์ไงว่าเราพูดจริง ว่าเรื่องการสื่อสาร การแสดงออกในความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะ เราเก่งขึ้นแล้ว เราพอใจกับชีวิตเราตอนนี้มากๆ เรามั่นคงมากๆ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ทรัพย์สินเงินทอง เหลือแต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ ได้แต่รอคอย ชะเง้อคอรอคอยเธอทุกวี่ทุกวัน ช่องแชทเงียบกริบ โทรศัพท์ไม่มีสายเรียกเข้า ถ้าเธอไม่กลับมา ก็อยู่ตรงนั้นแหละ เราจะเป็นฝ่ายไปหาเธอเอง เราจะไปแสดงความจริงใจจริงจัง เราจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ครอบครองเธอทั้งตัวและหัวใจ วันนี้จิตวิญญาณภายในของเราอ่ะ บอกเราอย่างชัดเจน ว่าเธอเป็นคู่แท้ของเรา สามารถที่จะอยู่เคียงข้างกันได้ ร่วมทางกันได้ เราเชื่อว่าเราสองคน จะเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ที่อยู่ด้วยกันจนตายจาก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เราก็เชื่อมั่นว่าเธอไม่มีวันที่จะทิ้งเรา เธอเป็นคนดี หลายครั้งเธอเป็นแสงสว่างนำทาง ให้เรามีสติปัญญา ให้เราเห็นความจริงของชีวิต ให้เราเห็นคุณค่าของการเป็นคนดี เราต้องขอบคุณเธอนะ คนเก่งของเรา ที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเราให้เราเติบโตได้มากขนาดนี้ และการที่เธอให้สิ่งที่มีคุณค่ากับเรา ทั้งความรักที่จริงใจ คอยบอกคอยสอนเราชี้ทางเราในเรื่องการใช้ชีวิต เราเห็นคุณค่า ทำให้เรายิ่งอยากพัฒนาตัวเอง ให้เราเหมาะสมคู่ควร ให้เรามีคุณค่ามากพอ เราอยากที่จะเป็นคู่ครองที่มีบุญศีลเสมอกันกับเธอ เราอยากทำให้เธอภูมิใจในตัวเรา ไม่ต้องอายใคร นะว่ามีแฟนนิสัยไม่ดี อารมณ์ไม่ดี ปากไม่ดี ชีวิตไม่มีความเป็นผู้นำรับผิดชอบอะไรไม่ได้สักอย่าง เหตุการณ์ในอดีตคนในอดีตคนนั้นตายไปแล้ว ต่อไปจากนี้เธอจะมีแต่คนรักที่ให้ความมั่นคงมั่นใจ ให้เธอมีแต่ความสุขสบายกายใจไปตลอดชีวิต เธอคือความสุขสบายใจ เวลาที่เราคุยกับเธออะ อารมณ์เหมือนเวลาที่เราไปนั่งคาเฟ่ จิบน้ำชายามบ่าย ฟังดนตรี แล้วรู้สึกเบาสบาย เธอให้ความรู้สึกกับเราเช่นนั้นเสมอ เธอเป็นความสุขขนาดนี้ แล้วเราจะมองหาใคร เราจะไปรักใครได้อีก เธอเคยพูดกับเราอะ เธอเคยพูดว่าชีวิตคนเราสั้นนัก ความตายคือสิ่งที่เราไม่รู้ล่วงหน้า วันนั้นเราก็ไม่เข้าใจอะ ว่าเธอชอบพูดเรื่องความตาย ทำไมเธอถึงชอบพูดแบบนั้น แต่ตั้งแต่เรามาศึกษาธรรมะ ตั้งแต่เราเติบโตขึ้น ตื่นรู้ขึ้น เราเข้าใจทุกอย่างในสิ่งที่เธอพูด เธอพูดถูกทั้งหมดแหละ ตอนนี้เราเห็นคุณค่าของเวลา เห็นคุณค่าของการใช้ชีวิต ไม่รู้ว่าจะมีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ แต่เวลาจากนี้ไป เราอยากใช้เวลาทั้งหมดกับเธอ เรารู้ว่าเธอคงกลัวเราอยู่ เพราะในอดีตเราก็ทำให้เธอเจ็บปวดแสนสาหัส เรารู้ว่าเธอกลัว เธอไม่มั่นใจ อย่ากลัวเราเลย ลองให้โอกาสเราอีกสักครั้ง เราจะทำให้เธอเชื่อมั่นในความรักของเรา เราจะทำให้ความกลัวที่เกิดขึ้นในหัวใจของเธอหมดสิ้นไป ตั้งแต่เธอเงียบหายไปอ่ะ เราส่องเธอหนักมาก ติดตามเธอตลอดเวลา เช้าสายบ่ายค่ำ จับโทรศัพท์ได้ก็ต้องส่องเธอก่อน บางวันส่องนานด้วยนะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย นั่งอ่านคอมเมนต์ นั่งดูว่าใครกดหัวใจให้เธอ ใครกดไลค์ให้เธอ ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่เวลาในหนึ่งวัน ก็มีเวลาที่เป็นของเธอ ตอนนี้เรากลายเป็นผู้กล้าหาญ เรากล้าหาญมากๆ กล้าหาญที่จะยอมรับผิด กล้าหาญที่จะบอกความรู้สึกนึกคิดที่ตรงกับหัวใจ กล้าหาญที่จะบอกรักเธอ เรียกเธอว่าที่รัก กล้าหาญที่จะเปิดตัวเธอกับสื่อโซเชียล พาเธอไปในครอบครัวไปรู้จักญาติพี่น้อง เรากล้ามากพอ เพราะเรารักเธอมากพอ เธอกล้าปะล่ะ กล้าที่จะให้เราพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดไป กฎของเวลา ไม่อาจย้อนคืน ทุกเวลาเดินไปข้างหน้า ทุกเวลามีคุณค่า เราจะไม่เสียเวลาแม้แต่นาทีเดียว ที่จะอยู่นิ่งเฉยแบบนี้ เราจะกลับเข้าไปจีบเธอรุกเธออย่างหนัก เพื่อจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับเธอทุกวินาที เชื่อใจเราอีกสักครั้งได้ไหม ขอให้เราได้เผชิญหน้ากันอีกสักครั้งได้ไหม ให้โอกาสเราได้เข้าไปพูดไปอธิบาย ให้โอกาสเราได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ เรารู้ว่าเธอให้โอกาสเราหลายครั้งแล้วอะ แต่เราขอแค่ครั้งนี้ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆ หากเธอเชื่อใจเรา หากยังเชื่อว่าเราสองคนเป็นคู่แท้กัน เรานี่แหละจะทำให้เธอเชื่อ ว่าพลังงานของคู่แท้ที่จะรักเธอดูแลเธอไปตลอดชีวิต คนคนนั้นคือเรา อ่าแม่หมอขอจบคำทำนาย พลังงานคลิปนี้โดดเด่นมากสำหรับผู้ที่เป็นคู่แท้ ทั้งคู่แท้และคู่แท้ทางจิตวิญญาณ นะพลังงานเข้มข้นขึ้นมา มีไพ่คู่เกิดขึ้นถึงสองใบ แม่หมอขอจบคำทำนายวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ